สิวอุดตันเยอะมากอ๋อผิวมันแล้วก็สิวอุดตันเยอะมากเลยแล้วตอนนี้เกลีโอดูแลให้แล้วเป็นไงบ้างคะรู้สึกว่าหน้าเรียบเนียนขึ้นไม่มีจุดของสิวอุดตันอีกเลยค่ะโอ้หน้าเนียนขึ้นแล้วก็สิวอุดตันลดลงเนาะดูผ่องขึ้นเนี่ยแก้มดูแบบหน้าอมชมพูเลยเนาะที่เกลีโอดูแลให้น้อง ออแล้ววันนี้ฝากถึงเพื่อนที่มีปัญหาเรื่องสิวเรื่องอผิวกันอยู่น้องดีดายอยากจะบอกอะไรเพื่อนๆ่บ้างคะก็อยากจะแนะนำนะคะว่าถ้าใครมีปัญหาเรื่องผิวสิวอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากจะแนะนำคีโอคลินิกให้คีโอคลินิกเป็นหนึ่งในตัวเลืรกของเพื่อนๆอน่าอยากหน้าใสาต้องรีบไปครีโอนะคะรักษาสิวราคาจิ๋วน่าศึกษาเลยแล้วก็มีเคล็ดลับดีๆในช่องติ๊กต็อกเยอะมากเลยฝากให้ทุกคนไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยแล้วก็มีไลฟ์สดทุกวันตอนเที่ยงด้วยนะคะสำหรับมีเกมมีของแจก หมดเลยเนาะยังไงก็มีอะไรก็อย่าลืมนึกถึงครีโอนะคะบ๊ายบายค่ะรีวิวเยอะสุดแล้วไม่หยุดนะจุดจนี้นะประสบการณ์20ปีถ้าไม่ดีก็คงไม่ได้ป่ะปรึกษาฟรีทั้งอินบ็อกซ์เพจครีโอลิต้าระหว่างแหวนลอกเปลีนแบบด้วยนะเด้อ